สำหรับการตรวจซ่อมเครื่องแฟลช SVOD สาม นะครับ อาการกด read ไอ ดี แล้วขึ้น IC not responding คือหา ไอ ซี ไม่เจอหรือว่าไม่รู้จักเบอร์ ไอ ซี หรือว่า เอส พี ไอ นั่นเองนะครับ ไม่รู้จักเลย แต่ว่า detect pin เจอนะ detect ขาเจอแสดงว่าทุกอย่างทำงานโอเค แต่ว่าขั้นตอนการ read การอ่านข้อมูลจาก เอส พี ไอ เนี่ยผิดพลาดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วก็ที่เคยเจอนะครับ ก็จะเกิดจาก logic logic ที่ส่งค่าไปที่ตัวชิปที่ control logic นะครับก็จะมี MOSFET แบบ N channel กับ P channel คู่กันนะครับ แบบ N channel เนี่ยจะทำหน้าที่เป็นตัวสวิตช์นะครับ เข้าศูนย์ออกหนึ่งคล้ายๆกับวงจร NOT gate แหละครับ ส่วนของ MOSFET P channel เนี่ยจะเป็นการโยนไฟข้ามจากอีกฝั่งมาอีกฝั่ง พูดง่ายๆก็คือเข้า หนึ่ง ออก หนึ่ง แต่ว่า MOSFET อ่า N channel จะเข้าศูนย์ออกหนึ่งนะครับ อันนี้ผมวัด MOSFET ไปทีละตัวแล้วกันนะครับวัดไปคร่าวๆก่อน ไม่ได้เก็บค่าแบบละเอียดนะครับ วัดไปคร่าวๆก็คือค่าไดโอดจะอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ อีกด้านก็จะขึ้น โอ แอล ครับ ก็วัดคร่อมระหว่าง drain source ไปเรื่อยๆนะครับ ก็ขึ้น โอ แอล ก็คือโอเคผ่าน อ่า คือว่าไม่ช็อตก่อนแล้วกันนะครับ เช็คช็อตก่อนว่าถ้ามันช็อตมันจะไม่ขึ้น โอ แอล จะจะมีค่าไดโอดขึ้นฝั่งหนึ่ง แล้วก็อีกฝั่งก็อ่าจะเป็น โอ แอล แบบนี้นะครับ เราก็เลยจับแต่ โอ แอล พอว่ามันไม่ช็อตประมาณนั้น เอาคร่าวๆก่อนว่าไม่ช็อตนะครับ แต่ยังไม่ได้เช็คอาการประเภทแบบเสื่อมแบบอาจจะขาดหรือยืดไปแบบเนี้ย อันนี้อันนี้ยังไม่ได้เช็คนะครับ เช็คช็อตไปก่อน ผมก็เลยไล่วัด โอ แอล โอ แอล ไปก่อนว่าว่าอ่ามันมี โอ แอล ฝั่งแล้วก็ค่าไดโอดอีกฝั่งยังไม่ได้วัดนะครับ ก็คือวัด โอ แอล เฉยๆ เพื่อดูว่ามันมันไม่ช็อตเข้าหากัน เอาแค่นี้ก่อนนะครับ คร่าวๆ อันนี้คร่าวๆไปก่อนเดี๋ยวมาวัดละเอียดอีกทีนะครับ เพราะว่าดูแล้วมันน่าจะไม่เสียอะไร เท่าที่ดูนะ แต่ว่ามีจุดเนี้ยมีการเปลี่ยนมาครั้งหนึ่งแล้วก็เป็น MOSFET แบบ N channel แต่ตัวเล็กๆนะครับ ลองอ่าเปลี่ยนตัวใหม่เป็นตัวใหญ่หน่อย หรือว่าเบอร์ที่ผมเคยเปลี่ยนอลองดูก่อนนะครับอ่าจริงๆแล้วอันนี้ก็ไม่น่าใช่นะครับ เพราะวัดแล้วมันไม่ได้เสียอะไร แต่แต่ลองเปลี่ยนดูก่อนนะครับเอาเป็นตัวที่เท่าๆกันหน่อยอ่าผมเอา เค เจ็ดสอง มาใส่แล้วกันโดยประมาณนะครับ ก็ที่เคยใส่ใส่เป็นตัวนี้ ดูซิว่ามันทำงานได้ไหม ซึ่งอาจจะเป็นเพราะสเปค MOSFET ก็ได้ อันนี้ผมไม่มั่นใจนะ แต่ว่าลองเปลี่ยนดูก่อนเฉยๆครับ ก็เห็นมีร่องรอยการเปลี่ยนตัวนี้ก็ลองเปลี่ยนดูเท่านั้นเอง แต่น่าจะจริงๆใจแล้วก็คิดว่าน่าจะไม่ใช่ครับ เพราะว่าดูแล้ววัดแล้วมันไม่ได้เสียอะไร แต่ก็ลองดูก่อนนะครับ ลองเปลี่ยนตัวใหม่ดูก่อนอ้าวโอเค เดี๋ยวลองกด read ไอ ดี ดูอีกทีนะครับว่า detect chip เจอไหม ขึ้นเหมือนเดิมครับ คือ ไอ ซี not responding แสดงว่าอย่างที่คิดครับ ไม่ใช่ปัญหา มันเกิดจากตรงนี้ แล้วอีกอย่างก็คือวัดแล้วมันก็ไม่ได้เสียด้วยนะครับ เดี๋ยววัดละเอียดอีกทีดีกว่า เดี๋ยววัดวัดวัดเสื่อมไปเลยคราวนี้ วัดยืดไปเลยว่ามันมันยืดไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ ดูค่าไดโอดเฉลี่ยแล้วกัน ค่าไดโอดก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดห้าเจ็ด อันนี้เบอร์ที่เปลี่ยนไปนะ แต่ว่าต้องดูเบอร์ที่ใช้ในบอร์ดนี้เฉลี่ยแล้วค่าไดโอดอยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สี่ นะครับ ศูนย์จุดสี่สี่ ศูนย์จุดสี่สาม โดยประมาณประมาณนี้ทุกตัวนะครับ ก็ด้านหนึ่งขึ้น โอ แอล ถ้าไขว้เข็มมิเตอร์ก็อยู่ประมาณ ศูนย์จุดสี่สาม ศูนย์จุดสี่สี่ นี่ค่าไดโอดโดยประมาณนะครับ อันนี้ก็ขึ้น โอ แอล ก็ถือว่าปกติไม่ช็อตนะครับ เอาแต่ค่าไดโอดตัวนี้ผิดปกติครับ คือ ศูนย์จุดหกเก้า มันไม่น่าใช่ครับ เพราะ ศูนย์จุดหกเก้า นี่มันต้องยืดไปละ เหมือนเหมือน MOSFET มันหรือไดโอดมันขาดนะครับ ศูนย์จุดหกเก้า โวลต์ไม่เหมือนใครนะครับ เพราะว่าทั้งบอร์ดเนี่ยมันจะอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่สาม โวลต์ประมาณเนี้ย อันนี้มันผิดปกตินะครับ ศูนย์ ไปเท่าไหร่นะ ศูนย์จุดหกเก้า โวลต์แต่ด้านหนึ่งขึ้น โอ แอล ก็ตอนแรกก็วัดก็นึกว่ามันมันปกติ เพราะว่าไม่ได้วัดอาการเสื่อมสภาพหรือว่ามันขาดหรือยืดไปแบบนี้ครับ ไม่ได้วัดค่าไดโอดมันยืดออกไปเยอะเลยนะจาก ศูนย์จุดสี่สาม ศูนย์จุดสี่สี่ มันเป็น ศูนย์จุดหกเก้า เลยนะครับ อันนี้คือมันผิดปกติแหละ จุดนี้นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนตัวนี้น่าจะจบนะครับอ่ะลองดู เดี๋ยวเปลี่ยน MOSFET ตัวนี้แต่ MOSFET ตัวนี้เท่าที่วัดมันเป็น MOSFET แบบ P channel นะครับ ก็ต้องไปหาจากซากบอร์ด Notebook ก็ได้ครับ ที่เป็น MOSFET P channel เพราะมันใช้ในการโยนไฟอ่าคล้ายๆกับ logic ที่เข้าหนึ่งออกหนึ่งแบบนี้ครับ เข้ามามีไฟสามโวลต์โยนก็โยนไฟสามโวลต์ไปแบบนี้ครับ ก็คือเข้าหนึ่งออกหนึ่งสังเกตขาจะไม่ลง ground เลย เพราะว่าเป็นการโยนไฟ แต่ว่าขาที่ลง ground นี่จะคล้ายกับเป็นการสวิตช์เข้าหนึ่งออกศูนย์เข้าศูนย์ออกหนึ่งก็เหมือนเป็น NOT gate นะครับ อันนี้ผมวางตัวใหญ่กว่าไปนิดนึงนะครับ ก็เลยต้องเติมตะกั่วนิดนึงให้มันโดน ไม่งั้น มันห่างไปมันจะไม่ชนกับลายปริ้นนะครับ ประมาณนั้นก็เลยคล้ายๆกับโมตัวใหญ่ใส่เข้าไปนะครับ หาตัวเล็กไม่ได้ ก็เอา MOSFET P channel ที่อยู่ในตัวเมนบอร์ด Notebook มาใช้ก็ได้ครับประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวประกอบลองแล้วกันนะครับ จุดนี้คือจุดที่เปลี่ยนไปนะครับ ที่ชี้ให้ดูเมื่อสักครู่นี้คือ MOSFET P channel ตัวขวาล่างเดี๋ยววัดค่าไดโอดเก็บดีกว่านะครับ ค่าไดโอดโดยประมาณอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ค่าไดโอดที่วัดได้โดยประมาณอีกด้านก็ขึ้น โอ แอล นะครับ อีกด้านขึ้น ศูนย์จุดสามเจ็ด โวลต์ ถือว่าใกล้เคียงครับ ค่าไดโอดอาจจะต่ำกว่านิดหน่อย แต่ใช้ได้แน่นอนนะครับ เพราะว่าค่าไดโอดอยู่มา ศูนย์จุดสามเจ็ด ศูนย์จุดสี่ศูนย์ เนี่ย มันไม่ได้ยืดออกไป ตัวนั้นคล้ายๆกับ MOSFET มันขาดจากกันนะครับ คือค่าไดโอดมันค่อนข้างสูง แล้วก็เป็น MOSFET แบบ P channel ด้วยนะครับ ก็ไปหาจากเมนบอร์ด Notebook ซากเมนบอร์ดทั่วไปนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาประกอบลองกันว่า มันใช้งานได้ไหมนะครับ ใส่แผลให้แน่นแล้วก็ เดี๋ยวเอา เอส พี ไอ มาลองดูก่อนนะครับ หลังจากนั้นถ้ามันได้เดี๋ยวค่อยลองกับพวก debug zip หนึ่งสองแปด พวก อี เอ็น อี ไอ ที อี เปิดไหมครับ เดี๋ยวลองกับเม็ด เอส พี ไอ ไปก่อนแล้วกันนะครับ เลือก เอส พี ไอ ยี่สิบห้า flash แล้วกด read ไอ ดี นะครับ ดูซิว่า มัน test pin ผ่านแล้ว detect chip เจอไหมเห็นไหมครับ เจอนะครับ อ่า detect chip เจอแล้วนะครับ Flash ROM detect เจอแล้ว แล้วกด read ก็อ่านได้ด้วยนะครับไม่มีปัญหาก็คือผ่านเลย read ได้ แสดงว่า read ได้ก็ต้องเขียนได้นะครับ read ได้เขียนได้ เดี๋ยวจะไปลองกับ debug zip อีกที แล้วก็ทดสอบการ flash ออนไลน์ผ่าน interface คีย์บอร์ดดูอีกทีแล้วกันนะครับ